จังหวัดสตูลกันบ้างนะคะ เพื่อไปทำความรู้จักกับตังเกน้อย อายุ หก ขวบเท่านั้นนะคะ แต่พกพาความสามารถพิเศษนะคะ ด้วยการขับเรือหางยาวในทะเลอย่างมือฉมังไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยทีเดียว จะเป็นอย่างที่ดีดี้พูดหรือเปล่า ต้องตามไปพิสูจน์ด้วยภาพนี้ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ดูแววตาน้องเขาสิ ความตั้งใจที่ออกมาจากท่าทางการขับโยกเรือ บังคับเรือ สายตาที่มุ่งมั่นมองไปข้างหน้าของเด็กชายนราวิทย์ไซบุรีวัย หก ขวบ นักเรียนชั้นอนุบาลโรงเรียนบ้านบ่อเจ็ดลูก ตำบลปากน้ำ อำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะ มาพร้อมกับน้องชายอีกคนก็คือเด็กชายณัฐกฤษหลงสมันค่ะ เรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนบ้านบ่อเจ็ดลูกเหมือนกันนะคะแล้วก็มีคุณปู่คือนายยูนาหลงสมันวัย ห้าสิบห้า ปีคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนที่เห็นว่าน้องบังคับเรือได้อย่างคล่องแคล่วนั้นนะคะ นายยูนาคุณปู่ของเด็กๆทั้งสองเนี่ยก็บอกว่าตัวเองเป็นคนสอนให้หลานเนี่ยรู้จักการบังคับเรือ การพยุงเรือไปตามทิศทางที่ต้องการ รู้จักร่องน้ำ ทิศทางลม ทิศทางคลื่นซึ่งหลานทั้งสองคนนะคะชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งใจขับเรือแบบไม่มีบ่นเลยค่ะ โดยคุณปู่นะคะก็จะพาออกไปขับเรือในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็กลายเป็นภาพความน่ารักระหว่างปู่หลานจริงๆนะคะ โดยน้องนราวิทย์นะคะ น้องนราวิทย์น้องที่สวมเสื้อสีแดงๆคุณผู้ชมก็บอกว่าเขาชอบการขับเรือมากเลยนะ แล้วก็มองว่าเนี่ยทำได้ไม่ยากถ้าหากเราตั้งใจทำ ซึ่งน้องก็พร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการขับเรือแบบนี้ไปเรื่อยๆ และที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะ ต้องการแบ่งเบาภาระในครอบครัวเท่าที่จะทำได้นะคะ เด็กตัวเท่านี้นะคะ ยังมีความกตัญญูกตเวทีต้องน่าชื่นชมจริงๆนะคะ ซึ่งนายยูนาเนี่ยก็บอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ปลูกฝังให้หลานทั้งสองคนนี้นะคะ ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนใต้ รักท้องทะเลบ้านเกิด และรู้คุณค่าของท้องทะเลที่ทำให้เรามีกินมีใช้มีรายได้ และที่สำคัญนะคะก็ได้เรียนรู้ศึกษาท้องทะเล เพราะว่าท้องทะเลคือห้องเรียนรู้ที่น่าค้นหา อีกทั้งยังรู้จักทดแทนบุญคุณของท้องทะเลด้วยการป้องกัน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่าทิ้งขยะลงไปในทะเล บางครั้งนะคะก็มีคณะนักท่องเที่ยวมาล่องเรือ เด็กๆทั้งสองคนนะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์น้อย คอยแนะนำจุดนักท่องเที่ยวต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักด้วยละค่ะ ดีดีเน้นย้ำนะคะว่าการขับเรือเนี่ยถือเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะคะ และที่สำคัญค่ะ กว่าที่น้องๆทั้งสองคนจะขับเรือแบบนี้ได้คุณผู้ชมคะต้องมีคุณปู่นะคะผู้ปกครองเนี่ยคอยดูแลคอยบังคับเรืออย่างใกล้ชิดด้วยนะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่นอกจากสะท้อนเห็นถึงความสามารถพิเศษของน้องๆทั้งสองคนนะคะเป็นน้องวัยจิ๋วแต่สามารถขับเรือหางยาวได้อย่างคล่องแคล่วยังไม่พอน้องๆนะคะยังพร้อมใจกันแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวด้วยละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ